แม่นหยังอีก คือห้องคือไห้เอ้า บ่แม่นน้องกัดโซ่ทีนั่นน่ะ ประกาศหาว่าคันชุดแดงๆว่าสันว่าแม่นคักคัก
ว่าแม่นน้องฮัดโซน้องคันโซนี่นี่
อันนี้น้องคันโซ่
ซุ่มสาน้ำนั่น
สุ ขอบคุณครับ สอดแจงเด้อไอ้ไส้เด้อ คันโซ่ซุ่มสาน้ำสาปลานั่นบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> มามาพี่อย่าไปไห้อยู่หันมาไห้อยู่กลางๆพี่เวทีรัตนศิลป์ทั้งกวางทั้งใหญ่
เสียใจคนเสียใจ
เอาเสียใจยังอ่ะ
ผู้ชายข่มขืนข่อยเนี่ย
อุปาทผู้ชายข่มขืน เอามาเป็นตะเสาใจเสียอกเสียใจแต่ผู้ชาย
บ่แมนบานเดียวบักหลายบานแล้วคุ้มข่มขืนข่อยผู้เดียวแม่
บักหลายบ้านพร้อมกันในมือเดียวเนี่ย
แม่น
บ้านไหนแน่ครับ
บ้านศรีวิไลนี่แหละ
อ่ะฮะ บ้านหยังเกาะ
บ้านศรีวิไล
บ้านศรีวิไลนะเพิ่นมากินมาท่านน้ำแล้วนะเอาไป
ขอบคุณค่ะผัว
เออ
จ้าจ้าจ้าจำเมียได้ยุติผัว
<laughs> โอ้บ้านศรีวิไล
บ่แม่นบ้านศรีวิไลบ้านเดียว
บ้านไหนอีก
บ้านไม่พัฒนาก็แม่น
บ้านไม่พัฒนาอยู่ใส่นอขอเสียงเนี่ย นั่นเพิ่นห้องแล้ว
เตรียมตัวเสียเงินหล่อนพระเจ้า
<laughs> บ้านไหนอีกบ้าน
บ้านอูคำ
บ้านกูคำอยู่ทางไหนนอนี่นอ มาบ่นอ มาอยู่พุ่นอ่ะอยู่ส่วนพุ่น
เตรียมเสียเงินเลยพระเจ้า
บ้านไหนอีก
แล้วก็บ้าน
<laughs> บ้านไหนอ่ะ
มันลืมแล้วจำว่าได้
เอาไปยังคือจำบ่ได้ว่าเจ้าเบิ่งหนังโป้หลายตี
จำว่าได้แล้ว
เอาเอา
นี่กับผัวข่อยได้นี่
ข่มขืนบ่ผู้นี่
นี่แหละพูดเอาชุดไทยมู
สุดท้ายคือพ่อเด็กแต่รถส้นกันขั้นสุดท้ายก็ยังผิดเนาะ
แม่แล้ว
เออ
อยู่เฮียนแม่หน่อยกับแม่แหลมนั่นแล้วอยู่ใส่บัวแม่หน่อยแม่แหลมลุกขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่เฮียนขางเฮียนแล้วนั่นแหละ
โอ้ข่มขืนอยู่ข้างเงินแม่หน่อยก็ไม่แหลม
เสียความบริสุทธิ์เบิ้ลแม่หอยแม่
โอ้ยอย่ามาว่าเสียความบริสุทธิ์ตอกเจ้าเว้ามานี่พี่น้องเพิ่นบ่เชื่อดอกเจ้าของเป็นแม่เป่งแม่ม่านคนถือผ้าข้าเจ้า ข่มขืนบ่ได้ดอก
เอาบันไดจังไหนข่อยก็อวยไปทั้งหลังตั้งทีจนนะ
โอ้ยเขาบ่เอิ้นข่มขืนดอกเขาเอิ้นพร้อมรบปรบมือพร้อมใจกันทำ
เอาหัว ยังไงสิไปกรีดยางนี่ ฮะ
เป็นอย่างครับ
บ่ให้ว่าบ่ให้บ่ให้บ่จะบ่ให้ขันจะดอกก็กระไปตั้งวงเองตัว ค่ะค่ะผัวผัว
ยังก็เอาว่าไปไกลๆ
เจ้านอกใจข่อย
นาน อย่าจื้อบัดนี่
มีแต่ผัวข่อยแหละผู้นี้ก็แม่น
พูด แล้วจียิ่งเจ้า
จ้าจะมายิ่งเมียเจ้าของนั่นแหละ
<laughs> เราสิจะตายทั้งกลมเลยนี่บัตรเท่านี่คอยถามแน่สรุปแล้วนี่ได้จักเดือนใกล้สิออกไปไปอุ่นตอศอกตะเศร้าเบิ่งไป
จะว่าจักเย็นบุ มันมันเป็นกระดันละบุนี่ ว่าแม่นลูกได้ฉี่ล้วนๆนะอยู่นี่
เอาไปยังคือหูว่าขี่
ไปเอ็นตัวเท่าบนแล้วว่าเห็นเห็นได้ฉี่หรอ
เอาบ่แม่นเจ้านี่บ่อันในข่าวนั่นแหม
ก็ใครนี่แหละ
เต้เอาเอาเว้า
บ่เรียนเสียดอกอยู่ในนี่เกตโตพุ่นน่ะ
อุปาท
เอาไปเลี้ยงซอยนะแม่จะคูนะ
<laughs> เพิ่นบ่เลี้ยงดอกเพิ่นยานหากัดคน
พันนี่บ่กัดคนบ่กัดคนมีแต่ไหลรถซื่อ
เจ้าเคีย
เมาหยังเนี่ยนี่กันเลย
เอาสิเอาสิเดี๋ยวก่อนอื่น
เมาหยังนี่
เจ้าเคียกับเล่าเบิ่งเรามาตบเวทีตั้งแต่เว้นพุ่นเด้
อืมถือตัวใดมาเนาะนี่เนาะ มันจะย่างล่มกระดูกสักดินขาดเนี่ยเนี่ยจ้อยไหลก็ได้
ตรวจ เจ้าแต่มันคือเมาเหล่ามันบ่คือเมาเหล่าเพื่อจะจับไปตรวจเหี่ยวเด้อนั่นน่ะ
อันข่อยแหม่ไปเฮ็ดหยังกับว่าพันนั่นซื้อเลขกระสุยแหม่
เอ้า
ข่อยซื้อสามสามแหม่
มัน
สุย
จักว่าสุยบางไหนดอกมันออกซี่เก่าพุ่นอ่ะ
นั่นแหละสุยไกลๆบ่สุยไกล
<laughs> เอาสิ
บัดนี้เปิดร้านเสริมสวยนะซุมื้อนี่
มาแล้วมาแล้วเพิ่น
เปิดร้านเสริมสวยแล้วเอาเงินก่อน
เพิ่นมาท่านหาเจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่เลยขอบคุณค่ะคุณแม่หน่อยแม่แหลม
ขอบคุณมากๆครับนี่
เสียงไว้ใส่
ซุมื้อนี่เปิดร้านเสริมสวยคนเขาร้านเสริมสวยกิจการเฟื่องฟู่
บ่มีผู้ใดเข้าร้านจักคน
ห่วย
มันเป็นย้อนหยังมู
อยากรู้ว่าเป็นย้อนหยังแม่นบ่
มันเป็นย้อนหยังฮะ
คนสิเฮ็ดกิจการเฮ็ดธุรกิจหยังต้องให้มันแมทกับเจ้าของจังเจ้าเปิดร้านเสริมสวยเจ้าต้องมีหน้าตาที่สวยงามลูกค้าจังสิเข้า
เอาข่อยบ่งามมองไหนเอาข่อยบ่งามมองไหน ไม่ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงอ่ะ
บ่งามมองใด <laughs> ถ้าจะถามว่าไม่สวยตรงไหนเจเอ็นนี่ไม่สวยทุกตรง
ไม่สวยทุกตรงเลย โอ้ย ผัวข่อยขึ้นหลายเนาะเนาะ
<laughs>
เออคนใหม่บ้านพัฒนาข่อยบ่เคยนอกใจเจ้าหรอก
เออ
นั่งอยู่หันละพี่จะกวนเมีย
<laughs> เออจังสันละขันจะ
ข่อยอันลงเฟซหาลูกน้องอยู่ในแห่งบ่มีคนมาสมัครจากคน
ต้องเอาผู้สวยงามๆมาเฮ็ดมาสมัครมาเฮ็ดซอยเจ้าเฮ็ด
อยากเจอคนจันไรมีไหมแถวนี้อยากเจอคนอัปรีแถวนี้มีไหมเอ่ย
มาแล้วมาแล้ว เคลียร์กันเอา
ถ้ามียกโพยขึ้น แล้วลูกยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ แล้วจะมีหีเป็นรางวัล แล้วจะมีพ่อใหญ่อันนี้เป็นรางวัล
เธอเป็นใครล่ะคะนี่
คำฝอยลอยล้านสวัสดีค่ะเจ
เอ้ามาทำไมเนี่ย
เอาเจอยากได้ลูกน้องฉันกับมาสมัครนี่แหละค่ะเจขา
โอ้ อาชีพเก้าเฮ็ดหยังเป็นแน่คะ
กะลีค่ะ
คันกะหรี่บ่แล้วมันสิมาละออบแฉกฉัน
นี่เด้หมู่เดียวกันกับฉันนี่ไปเฮ็ดงาน
อีจอยนี่ติ
จอยนี่แหละ
อืม
ฉันญาติเจบ่รับจะก็เลยไปตกแต่งศัลยกรรมใบหน้าสวยบ่ค่ะเจ
เฮ็ดหยังมาแน่คะ
ว้ายหน้าทำจากพุทธิศักดิ์
อืม
ปากทำจากนิติพล
อืม
ก้นโรงพยาบาลยันฮีหีได้เฮียอยู่ทางโค้งนี่ค่ะเจ
อืม ผู้ใดคือเข่าโค้งแห้งจนจะว่าหีเฮียเลย
ว้ายเห็ดมาเบิดสุสิ่งสุอย่างบ่ว่า
เฮ็ดหยังแน่
หน้านี่ร้อยไหม
ฮะ
ข้างล่างนี่ไล่หมอย
เขาเอิ้นหีหลนจ้ะ
ตี
อืม
ฉันเอาความสามารถมาพร้อมด้วยค่ะเจขา
เฮ็ดหยังเป็นแน่ฮะ
บ่ว่าสิเป็นตัดสร้อยผมดูดขูดสิวเสียนเฉียนขอบตาสาสร้อยรีดฉีดใบหนาล่าร้อยตีนกาบาท่าเหม็นผู้เป็นฝ่าท่าจุดด่างดำ
บาด
หมองคำใต้ดวงตาท่าทำเล็บเย็บร้อยยับยนตัดขนหน้าแข้งผมแดงยอมได้ใดผมทรงสยิว
บาด
เขียนจิวถาวรตัดตอนตาสองสั้นลดความมั่นหนาทองล่องลดล่องแก้มแถมพอกหนาบ้าวายืดตาวอนก้อนเสริมจมูกกระดูกล่องทองลายหายเบิด
โอ้ยปอบไง แล้วที่ใจขาดใจเฮ็ดเป็นเหมือนบอกฮะนี่
ไม่ค่ะ
เอา บอกมาหาพ่อมันหยังบ่นี่
เบาเหรียญซื้อๆดอกเก้เฮ็ดเปลี่ยนเบิดอยู่
โอ้จีมาคนเดียวบอกฮะ
มากับเพื่อนสิคะ
มากับเพื่อน
บ่เสียใจเลย
เบ้า
ที่ซื้อเลขบ่ถือ จักเป็นเลขขี้กระตือจังไหนจังมาออกหาซี่
สมนันหนามั้ง
เจ๊คะ สวัสดีค่ะเจ๊
ปอบมึงเอ้ยกูวันผีแบกกระโหลงมาพร้อม
ขอ ขอฝากขอฝากแล้วค่ะเจ๊ขา
เนี่ยมาฝากฝังเถากุชิขันก้นเผาแล้วในวัดผุน นี่จิตมาเป็นลูกน้องฉัน
นี่เด้เก้อันนี้เฉลิมศรีแต่ว่าอีหลาคนสวยคนงามคำแพงก่อนทอแขงไปไล่
แม่ละค่ะ
อืม
งานตู่กับเจเพิ่นนะค่ะเอาออกไม่ให้มันในเฉลิมศรี ว้า
อีปอบมึงเอ้ยไม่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 
มึงจังไดจะไปเป็นใบใส่เพิ่นอีหามึงเอ้ยกูก็เริ่มบอกมันจังไดเฮ็ดจังสิมันเสียมารยาทนี่นี่ไปหาขอโทษเพิ่นเด้อเดี๋ยวกูจะขอโทษให้
อืม
ไอ้เด้อเด้อเด้อ
มาเป็นลูกน้องกูเล่นบ่นี่
เจรับบ่ค่ะ
หามึงเอ้ยกูจะเช่าเปิดร้านเสริมสวยเปิดแมนบ้านผีสิง
เจรับบ่ค่ะ
เอารับก็รับตกลงรับเปิดร้านวันแรกค่ะ
ฮัลโหลเพื่อนสาว มึงหอดแล้วบอ เออหมอลำศรีวิไลล่ะฮะมึงหมอลำฟรีตัว เฮ้ยคนหลายหลาย ใครไม่บัตรร้อยหนึ่งนี่คือสิบ่มีพอดนั่นนะ ว่าอยากจะพากนั่งอยู่นี่แม่นไทยศรีวิไลเหมือนบ่นี่ว่าแม่นมาแต่บ้านไหนคะมาแต่บ้านไหนนี่ บ้านไม้พัฒนาเอ้ยแม่นแหละมาหาเบิ่งหมอลำบ้านอื่นบ้านเจ้าของบ่จ้างจักเทีย นั่นถือคิงนี่นั่น มาแต่บ้านอื่นเนี่ย เฮ้ยมาเบิ่งหมอลำน่ะเนาะอีนี่มึงหอดใจแล้วเฝ้ามาแล้วเร็วกูสิไปร้านเสริมสวยถ่ามันเดือกหัวหน้าแล้วว่องนี่แห้งเว้าโดนอีห่ามึง
อีปอบ หามึงเอ้ยเปิดร้านเมื่อแรกผีเข้าร้านบ้านนี่สู
ไปเอา ไปเอาเงินสกอนผู้ให้สร้างเหลียวหาเงินแต่ละหาเนี่ย ขอบคุณที่เอามาให้บ่คูกันเด้อค่ะ
มาผมเรียบแป้ดีแต่ผัวกูก็ได้
เร็ว
อันไหนก่อน แบ่งกัน
ๆเศร้า
แม่มึงยี่สิบบาทจิ
แบ่งผู้ละสี่บาทอีหามึงมาหนีผู้ให้ยังสี่ซักก้าเหลียวเข่าลาดเสริมสวยแต่ละฮันเนี้ย พี่น้องขาพี่น้องชาวอำเภอศรีวิไลขาเบิ้งซอยฉันนะคะเบิ้งแน่หนาเหี่ยวหนาแหงจะฉี่ง่วแหงนี่แม่ แค่เป็นกูจี้กูบ่ดูดแมนกูฉีเดียดหนามึง โจทย์ยากให้อีหลาเอ้ยจะได้จะกล้ามาลานเสริมสวยเบิ้งเนี่ยค่ะพี่น้องขาแค่แม่นฉันนี่นะคะจะสิบ่เฮ็ดนะคะจะที่ตัดหัวออกเอาหัวหมามาสูบแทนค่ะพี่น้องขา สูตรรวมความผู้ให้อยู่นี่อีหามึงเอ้ยผู้ให้ปะนี่มึงหันใจอิ่มอยู่ตี
บ่ขัด
มึงบอกพ่อบอกแม่บ่ว่ามึงผู้ให้มึงรักผู้ให้อยู่ผู้เดียว คันกูจีหูจักว่ากูจีออกมาขี้ไล่ให้เป็ดปะนี่กูจีบอกอีเมยมหีหัดข้อขาเต้าออกว่าท่านสูดผุน ป้าดพี่น้องขาเบิ่งเนี่ยครับกล้าหาเขาให้กินจะเทียบ่ดิย่างไก่พระเขาโต๊ะถวยป้นบ่บูดลกกระหม่องพุติคา มึงว่าคือกูบ่เหลิม
เอ้ยกูว่าคือมึงล่ะอีห่าเนี่ยก็ขี่ไล่อีหลีอันให้กูถามเนี่ยถอย่ามไปท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสิบ่ได้เหมาคนไปเบิดบ้านคุณตี
เอาไปหยัง
เอากลับไปยืนยันตัวตนว่าผีคือคน
ไอ้นี่เขาว่าให้ไปไหนกับว่าเฉียดนี่กันเลย
เขาด่าข่อยบ่
เฉียดทำไม
ได้ เอาเครียดตี ยังไงจะกล้าว่ากูขี้ร้ายกูเป็นลูกค้าสู้ตัวกูมาร้านเสริมสวยเนี่ยเฮ้ยแล้วเบื้องหน้าเจ้าของนี่อีนี่กลัวเป็นก้นขึ้นมาจากหลุมใหม่ๆแล้วเบื้องอีนั่นเนี่ยนั่นกลัวเป็นถุงกะทิบูดอีปอบเอ้ยเฮ้ยกูสุดๆแล้วกูจะเตะแม่มันรู้ลูกอยู่
ผู้ให้อุวัดก็แล้วก็เรียกคือบ่ไม่อยู่วัดน้ำเพลินนี่
ห่วยสิมาอยู่หาที่แตกยังกูบ่เป็นพระ
กูบ่ได้วังเป็นพระ
เป็นหยัง
ผีหลอกกันแล้ว
ป้าสังกาเว่าแท้ถือลอตเตอรี่มาพี่น้องเอ้ยเนี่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 ยสิบสองล้านเนี่ยดูช่วยหน่อยนะคะนี่ค่ะแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่นะคะ
โอ้ย ถึงลอตเตอรี่บ่คะ
ก็ที่ถือตัวเขามีเนาะ
โอ้ยโอ้ใจเย็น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 นั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะนั่ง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 
นี่ วันนี้ โอ้ยมีเงินจังเบา
ขอโทษแทนลูกน้องฉันนะคะเนี่ยมันบอกว่ามวนค่ะ
ค่ะ
งามอยู่ค่ะงามอยู่งามไปเบิดเลยค่ะบ่เหลือจากเม็ดเลยงามไปเบิดเลยค่ะ
เมนส้มบ่
เฮ็ดหยังแน่ค่ะเฮ็ดหยังแน่เก้เฮ็ดหยังแน่ฮะ
โอ้ยกะเฮ็ดเบิดโตเบิดตนฉันแหละค่ะเจ้เฮ็ดเบิดเนื้อเบิดโตเลยค่ะเอาให้ไทยซี่วิไลนี่จำไม่ได้เลย
เฮ็ดบด รับรองเลยค่ะรับรองคนจำบ่ได้เขาจะตัดแขนตัดขาตัดข้อใส่กระสอบเนี่ยบ้านเลย
เอาอันนั้นมันขาหันโสตัวเจ้ว่าไปทั่ว
โอ้ยขอโทษขอโทษมาถึงหมองแล้วร้านเล่าเครื่องมือทันสมัยลูกน้องฉันว่ามันฉี่หมูฉี่หมาเนี่ยนี่ฉี่คนคักๆเนี่ยนี่
ใช่ ห่วย
เย่เฮ็ดหยังแน่คะ
เอากะมีอ่าแค่ขี้หูค่ะแกะขี้ดังแล้วก็สั่งขี้มูกค่ะเจ้
อืม โอ้ยฉี่หมูกันไม่เขาลั่นเสริมสวย
เอา
กระเทินไหลมันก็มาฉี่ให้กูเมียนพร้อมแซ่
โอ้ยจะมาเอาความนั่นความมีเนาะคนรวยเฮ็ดหยังกับบ่น่าเกลียดมีเงินซื้อได้ทุกอย่างค่ะ
อย่ามามาที่ไหนทุกอย่างเถอะซื้อเลขอันว่าไหนเลยสวกให้
เว้าแม่นตัวน่ะ
เล็บเห็ดว่าคะเล็บนั่น
เรียบกับเฮ็ดค่ะนี่ค่ะเจ้
เล็บคนให้มันฝาหอยเชอรี่ฮะ มาเป็นตะชีเดียดแท้โอ้ย ถ้าแม่กูสอนถือเดี๋ยวกูบ่เอาแม่กูชิดทิมได้เลย ขั้นมันกูไปเห็นอยู่ท้องหน้ากูก้อนในกูก็บ่เอากูจะเสียมสามทิมเลยเดี๋ยวไป
โอ้
จักสิใส่ผักอีตูอย่างนี้สิเศร้าเข้ากูเฉียดให้ ถ้าเป็นของรางวัลจะง่วงกูว่าจับได้เลยถ้ามันกูจับสลากได้กูจะว่าเอาเลยใส่กูเฉียด
เศร้าเศร้าเศร้าค่ะเจ้ค่ะเจ้มีลูกบ่แมนตีผู้ยิ่งทองผู้ยิ่งม่านไปหาทวงคนลูกออกมาเป็นไปจักสั้นเด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยงามอยู่ค่ะงามอยู่ค่ะงามอยู่งาม
แมน
งามหลายงามหลายค่ะเฮ็ดอย่างแน่ค่ะ
โอ้ยนี่นี่ค่ะอันกะตัดเล็บเลี้ยวเลี้ยวเนาะกะกะสะหัวค่ะยืดผมสวยๆเนี่ย
อ่ะทำผมค่ะทำผมก่อนค่ะ
ค่ะค่ะ
ทำผม
อัน
เดี๋ยวค่ะแซ่เล็บตีนก่อนเลยค่ะ
เจ อันเจสิฉีดผมมาตี
แจ้ง
เครื่องฉีดนี่ฉันเอาไปล่องแล้วมันฉีดบ่ออกนี่ค่ะเจ้ขา
ทางพี่จะบอกแห้ง
เอาตี
ฉีดบ่กูอมพ่นเอาก็ได้ตัว
เอามันสิบ่เบียติเจ้
อืมเจ๊โอ้ย
มันของไม่ค่ะมันเลยแห้ง
มันคือเหม็นแท้มันเทจังไหนเนี่ยมันเป็นหัวฉันบูดละบอกผู้ใดมาอธิบายให้ฉันฟังกันนะ
ไป มันไม่กูใส่เน่าเดี๋ยว
เออเจ้ขาเริ่มถามอันยายี่ห้อนี่เจ้ซื้ออ่าราคาจักบาทค่ะ
อืมอืมอืม
ราคาจักบาทกว่าเจ้ค่ะ โอ้ยฉันบ่หูจัก
แม่ชีบาทยี่บาทมันกูเล่นอื่นจ่อย ยัดถาม
อันเจ้ซื้อจากบ้านหยังเกาะ อะฮะเบ้าไม่กันนะ โอ้ยฉันเบ้าแก่ๆไข่ๆ
บางหีวิไล
ก็ได้ค่ะแต่ว่าบ้านศรีวิไล
โอ้ โอ้เจ มันก็เหม็นกระแตให้ผู้ใดมาอธิบายฉันกันนะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นน้ำหัวฉันเนี่ย
นอนลงแห่นอนลงอย่าเบาหนูอยากไร
ให้นอนเลยบอก
นอนลงของเจนนวดนวดสาผมค่ะ
โอ้ยนอนโอ้ยจะไม่เสียกูแห้งอีห่านี่ก็เลย เอาเอา
อืม
เหยียดออก
หาห้อมพาค่ะ
เฮ้ยไม่อย่างนี้ก็ไม่หอดผ่าขาว
เอามันเป็นการอนามัยแมงวันจังบ่ตอมค่ะ
โอ้ย
มาคือฉันเนาะแบบนี้เนาะ
เนี่ย
บีบแข้งบีบขาค่ะ
หนวดเนาะเจเนาะบีบแข้งบีบขานะค
โอ้
นวดให้มี
ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แห้งลูกค้า ลูกค้าจะได้มีแห้งค่ะ
โอ้ยเสียวโอ้
นวด เอามีแห้งไหลของขึ้นแบบนี้
ย โอ้
อืมอืมอืมสู้กูตี
ห่วยเจ
อืม สู้กูที อีปอบมึงของปลอม
แม่นยังล่ะ
ฟงดงมาเดียว เอาใส่หอดถุงอย่างนั้นไหมอีหาม ใส่ถุงด้วย
เอ้ย กันโลกเนาะเอามาในคนหัวหักมา
ลูกขึ้นค่ะอบสมุนไพรค่ะ
ไว้จะเฝ้าค่ะโอ้ผมก่อน
อันละอบสมุนไพรอบผมค่ะ
โอ้โอ้ ค่ะ
โอ๊บไอ้น้ำ
เครื่องมือทันสมัยนะคะ
โอ้
ค่ะ
ไม่อย่างน้อย
เครื่องมืออเนกประสงค์ค่ะ
เจมันคือเป็นคุณคุณ
เอาเครื่องมืออเนกประสงค์ เสร็จจากนี้เราจะไปนึ่งปลานะคะ
อืม ห่วย
นึ่งมันก็ได้ ไฟของเรากำลังทำงานค่ะ
เจ๊ขา
อืม
มันห่อนแปลกๆนะคะเจ๊
ว่าหอนจะไหนไฟสีใหม่กับหมองมึงแล้วอีหา
ไว้ไว้ไว้ โอ๊ยโอ๊ยไม่อย่างไร
อบผิวค่ะต่อไปเป็นการอบผิวจะสวยแล้วค่ะ
จะสวยแล้วบอกค่ะ
ค่ะอบผิวค่ะอบสมุนไพร ค่ะอบสมุนไพรค่ะ อีกหน่อยก็สุกจะได้กินทั่วกันเลยนะคะเอาลอตเตอรี่มันออกมา เราเอาลอตเตอรี่มันมา ปันกัน
ว้ายเจ ลอตเตอรี่เก่าตะปีไก่นี่ตัวนี้แหม่
โอ้ยอีปอบเรียกจับมึงเอ้ยหัว มึงมานี่เลย มึงออกมานี่
ลืมตัด โอ้ย
ยี่สิบแปดมงกุฎ
เอ้ยตายแล้ว เอามันออกมา
โอ้ย
มึงมีเงินวะ
ไม่ยังเนี่ย
หืม มึงมีเงินมันวะ
บอบอบอจ้า
แก้เสียแก้ผ่ามันไล่ออกจากร้านเขาเลย
เอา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 
จัดการมันลุกขึ้น
แค่ยังกูโอ้ยตายกูตายโอ้ยตายกูตายกูตาย
ยืนขึ้น
แก้มันออกไล่มันหนีจากร้านเขา
ดึงมัน เอ้ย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 หนีกูเอ้ย
ไปไป หนีเดี๋ยวนี้
ไปไหน
ไปหนีเดี๋ยวนี้
เอ้ย
ลง
ว้าย ที่รัก อุ้ยจะมามาหับเอาที่รักดีเนาะ น่ารักจังเลยไปฆ่าตัวตายด้วยกันเถอะ เนาะ เอา ไม่ยังบันนี่ โอ้ยขอโทษค่ะคุณแม่เออเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะนั่งใกล้ๆนะคะอย่าให้ตลกล้มหัวสักใส่นะคะ
ปกรณ์
ไม่อยาก ขาขาขา
ลงไปหยังเท่า
เขาตีนยันวังหัน
โอ้
ยังก็พ่อ เอาหอมทันตัวสัน เฮ้ยกูสิป่าเมียแม่มันเอาผัวนี่แหละ
เพิ่น เพิ่น เพิ่นคือบ่ขี้เดียดซุ่มมาน้ำกันกินข้าวร่วมกันกับบ่ได้สิหัก
ว่าบาปไปเนาะ
มึงลงไปมึงลงไปหยังนี่โอ้โอ้ทั้งหลังสิใส่ทั้งดากระบาดเลย โอ้ยอูดปูดอยู่ อันเดียวเลยติล้วนล้วนเลยติลานี่
เมีย
แม่นเบิดเลยบ่ปืดประหยัดลูกยานเมียอยากอายหรือ
อยากอายุค่ะ
<laughs> เอาอังซี่เอาอังซี่มานี่พี่น้องมาเห็นมานี่มานี่
ค่ะค่ะ โอ้ยบ่ต้องไปใกล้ปานนั่นดอก
หาค่าโต มา
โอ้ย สองร้อยห้าสิบนึงก็สิยังอยากหักเนาะ
<laughs> ยืนตรงๆเฮ้าเป็นนักแสดงนี่ยิ่งเป็นตลกเราทำอะไรก็ได้ให้แฟนๆมีเสียงหัวเราะ
ค่ะ
ถูกต้องบ่
ค่ะ
อ้าวตามสร้างเด้อ
ค่ะ
ทั้งหมดแถวตรง มี ใส่เอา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 สิ
โอ้ย นี่อย่าดึงลงโอ้ยเนาะ
เอาไหมเอารอบนึงนี่พี่น้องหัวดีหนึ่งสองสามทั้งหมดแถวตรง
โอ้พระท่านสั่งอยู่แสดงว่าขึ้นไหล
แม่นว่า เออหาละเล่นให้มันดีกว่านี้มืออื่นนี่เฮาไปเล่นอยู่
อุดรค่ะ
อุดร
ค่ะ
บ่เอาสีนี่
บ่เอาสีไหน
เอาตัวเดียวบางๆเลย เพิ่นสิเพิ่นขึ้นค่าตัวให้
วัดวัด เตี้ย
เพิ่มให้อีกห้าร้อยเพิ่นว่า
ว่าอีหลีบ่นี่
อีหลี
เอ้ย
เออ
มีไรสดเด้อจับไปแล้ว
เอาโอเคไป
ค่ะ
จัดการ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ